แล้วห้ามื้อนี้ได้
หกมื้อหรือห้ามื้อ
บ่ห้าก็
เพราะว่าหก
หกบ่
ประมาณ
หกมื้อนี่บ่
หกบ่คือห้านี่แหละ
มื้อนี้มันสิแม่
โอ้คันหกก็ได้บุละ900,000นั่นน่ะ
แม่นบ่ฮอดหกหรือบ่
เนาะ
บ่ทันฮอด
หกหรือเจ็ด
ห้ามื้อบ่ฮอดดอกเจ็ดบ่ห้าก็หกนี่แหละ
เออ
บ่หลุดบ่เกิน
คันให้คู่มือให้คู่มือแบบนี้น่ะค่อยผู้ให้เองก็บ่ตื่น
เออ
มันเบิดเทื่อละน้อย
แม่น
ได้
แม่นแล้ว
คันให้วันเดียวมันตื่นน่ะ
โอ้
เออ
กูบ่หลายแท้เด้
แม่นเอาขอบใจขอบใจ
อยู่ดีมีแฮง
แม่นเอาไปนั่นล่ะมีแต่ตั้งใช้รถ
เออ
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคน สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่บ้านป้าวอนพี่น้องเนาะมาบ้านป้าวอนกะเป็นมื้อหนึงพี่น้องเนาะสายแน่แหละมื้อนี้กินเรียบร้อยหรือบ่ช่าง
ยังแล้ว
อ้าวบ่ได้กินบ่ดีนี่
บ่
โอ้ยเบาลีก็
บ่ได้มาบ่
เอามาถามเบิ่งก่อนย่านว่าผู้เพิ่นเข้ามาก่อนชื่อมันสุกินแล้วนะคันจักหน่อยมันกินสองขวดเพิ่นสิเหลืออีกเนาะพี่น้องอ่ะมื้อนี้เหลือแล้วได้จับผูกไว้เด้
เออ
แป้นก็บ่พอพี่น้องเนาะแป้นก็บ่พอน้อยหนึงยังน้อยหนึงเหลือหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่แผ่นซะบ่พอนะก็บ่พอคักแป้นก็ได้ว่าไล่พอแล้วก็บ่พอนี่มันเป็นน้ำเสาเฮาแน่เนาะ
เออ
เสาเฮามันบ่เหลี่ยมเด้
บ่เหลี่ยม
มันบ่ได้สากอยู่แล้ว
มันออกน้ำเสา
มันออกน้ำเสาแน่มันนั่นแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาก็ให้มาเพิ่มเพราะ
ก็บ่หลาย
พร้อมเซ็นว่าซั่นซะเจ้าไล่เบิ่งเซ็นเด้อ
บ่ตัวบ่พอ
แม่นยันบัดเจ้าเข้าก่อนเนาะแล้วจังว่ากันแป้นนะไล่เบิ่งเซ็นสบายดีก่อนนะช่างเอาสบายดีสบายดี
สบายดีโอ้ยเจ็บแอวแหละ
เจ็บแอวอีกแล้วเสียเลย
ก็แบบนี้เหรอ
เออ
เสารถ
แปะเสา
เออ
อย่าให้เสาพ้นได้ก่อนนะเอ้า
ตีนชุดรถ
คันเฮาตั้งไปได้มันก็พ้นแล้วจะตอกแล้วบ่น่ะ
จะยัง
ฮะ
เออหยุดเท่านั้นแหละเช้าหมดเอียงหมดเอียงที่มันต่ำที่
บ่ได้ เออ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ຕົວະບໍ່ຈັກຊ່າງ. ໃຜທານີ້ ຖ້າເຈົ້າບໍ່ທາ?
ບໍ່ ບໍ່ດີ.
ອັນນີ້ກໍຊຸມເຈົ້າທາເອງແລ້ວ.
ເອີ ກໍທາແຕ່ຜູ້ນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ຄັນຕັ້ງຂຶ້ນແລ້ວຈັ່ງທາ ຕັ້ງຂຶ້ນແລ້ວບໍ່ຟ້າວໃຊ້ທານະ ຜ່ານະ ເຮົາທາກ່ອນ ມັນຈັ່ງທາໄດ້ ແຕ່ມັນທາງ່າຍກວ່າກັນ ກວ່າເຮົາມີດທາ.
ນີ້ເດ້ ເຫັນບໍ່
ເບິ່ງ ໄປລົງໄປເອົາເອັມຮ້ອຍກ່ອນເດີ.
ເອີ.
ບັກເຈີມາຢູ່ບ້ານອີກແລ້ວບໍ່?
ປກຕິ
ຍິນມັນວ່າ ເຫັນບໍ່ລູກຄືເວົ້າໄປທຸກທີ່ ເອີ ມັນວ່າແນວນັ້ນ.
ແມ່ນມາແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ວ່າໃຜເຈີມາ
ມາແລ້ວຈັກຊະ.
ມັນຫຼາຍເດ້ ມັນເປັນຄື
ເອີ ຄືເກົ່າກັນ.
ມື້ນີ້ກໍຄົບເນາະ
ກິນ
ເກົ່າ ຊາມາ ຄົບແລ້ວ.
ກິນບໍ່ໄດ້ ໂອເຄ ຮະ ໄດ້ ມັນໄດ້.
ໂອ້ຍ
ໄດ້ເລີຍ.
ມັນໄດ້ເຂົ້າອີກບໍ່?
ເອີ ເຂົາມາຖິ້ມໃຫ້ມື້ເຊົ້ານີ້. ໂອ້ຍ ອັນຫົວໜ້າເພິ່ນມີແຕ່ຜູ້ໃດ.
ເອີ
ອັນນີ້ນະ ສີອັນນີ້ ສີຂາວອີກ ຊື້ມາອີກສອງປ່ອງພີ່ນ້ອງ ຢ້ານບໍ່ພໍ ໄວ້ເກັບເລີຍເດ້ ໄວ້ເກັບອັນນັ້ນເລີຍ ໄວ້ທາລູກຕິ່ງນະ ຈັ່ງຊື້ອີກ ເອົາໄວ້ນີ້ນະ ສອງປ່ອງ ທາອັນເບິດກໍເດີ ຈະໃຫ້ເພິ່ນໄຂ.
ເອີ.
ช่างเพิ่นยังกินน้ำร้อยอยู่ เอานี่เรียบร้อยนี่
ขอบใจเลยล่ะ
บ่เย็นปานใดแล้วเฮาซื้อแต่เติม ซื้อพร้อมสีเอ้า ช่างจ้อยกินได้บ่เอ็มร้อย กินแล้วบ่ได้กินแล้วเบิดเนาะ
กินแล้วเบิด
เอ็มร้อยกินบ่ได้กินได้แต่เอ็ม150
แม่นบ่
เอ็มร้อยมันนั่น บ่แห้งว่าดิ
แม่เขาเพิ่นว่าว่ามุงก่อนก็มุงเขาเพิ่นว่าว่าแอมก่อนก็แอม
มันยากได้บ่ได้สิไปย้อนหัวตีทวนไปได้เฮ็ดห่างนะ
เฮ็ดห่างคันดูเฮ็ดห่างได้อยู่
อ่ะ หิบแอมก่อนรถชาวค่อยว่านะ
แต่เท้าเนาะ
เจ้ายากได้ลุงเอ้ย
แอมก่อนเนาะ
ตีทานไม่ใช่นะ
ตั้งตีทวนตั้งใช้ผ้าแล้ว
บ่เฮิงเนาะตีทานตีทานแล้วเรามุ้งรถคำบ่อย่างฮ้อนนะ ใช่ผ้า
เออ
มีแต่
ใช่ผ้านะมันยากยากอยู่เด้
ที่ชินาแล้วแอมก็เอานั้นมุ่งก็ได้วิทย์จากชินา
เอ้าไปทางไหนน่ะ โอ้
ไปบ่สิจะชวนกันบ่ซุมื้อนี่
บ่ชวนกันบ่นี่
ได้ ถ้าเพิ่นได้ถ่ายชาวใบสองคนมื้อน่ะเฮาโทรหาก็บ่ยอมเล่าได้ ป๊าดเดี๋ยวเฮาว่าข่อยโทรหาเจ้ามากินข้าวพ่อแพทย์จะอยู่บนตัวข่อย
บ่ได้เห็นชาวใบได
บ่ข่อยเห็นที่เจ้าลงคลิปอยู่
ลงคลิปก็บ่ได้เห็นชาวใบ
เบาลี่เดือดได้คลิปเลย เบิ่ง
เข้าไปบ่ได้เห็นชาวใบเนาะ
นั่น
บ่ได้เห็นในชัยเราเห็นไอ้เทิดบ่
เห็นแต่
ว่ายังบ่ได้เห็นไผมื้อนั้น
เห็นแต่ว่าเทิด
บ่ดอกข่อยโทรหาเจ้านั่นข่อยโทรหาเจ้ามากินข้าว
อยู่บ้านหลวงพุ่งได้มื้อน่ะ
แล้วล่ะบ่เล่าหยัง
ตอนที่โทรหาเจ้าน่ะทุกข่อยยังอยู่ลงพุงแต่ว่าเห็นน่ะเห็นบ่เทิด บ่เห็นชาวใบนะ
ไปแม่พวกเราที่บ่ทันหนีนะสบายนะ
เห็นบ่ไปอยู่เฮือนบ่
เราบ่ทันหนีแล้วเดี๋ยวนี้
เราสิหนีไปใช้
จะถือหยังน่ะ
ฮะ
จะถือหยังน่ะ
บ่สิเอาไปให้เรา ข่อยบ่ได้ฮู้ว่าเจ้าอยู่นี้
อยู่เอาผ้าข่อย
ข่อยซื้อแต่เช้าพุ่นตั้งแต่ข่อยไปสั่งกังกะสีพุ่น
ข่อยไปห้านเวียดแล้วเนาะ
ตั้ง
ข่อยไปซื้อไข่เลย
แม่น
ได้ยินในตื้อว่า
ฮะค่อยๆไปแล้วฮะ
ไอ้นั่นชื่อไปให้เจ้าได้เพิ่นว่า
ซื้อ150ไป
เพิ่นชื่อไม่ใช่
ไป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 อย่าเว้าโอ้เอ๊ะ นี่พี่น้องเนาะพ่อน้องแพทย์บ่ชวนเบาลิเบาลิเล็กงอน ฮับชายเด้ โทษแต่เช้าผู้
โทรตอนโตลงซื้อเครื่องในห้านเวียดนั่นน่ะมา
เออ
โทรศัพท์
เอาสบายดีลุง
สบายดี
เอาเอ็มร้อยนี่
เอาโอเค
พ่อแพทย์
ใจเด้อป้าวอนเด้อ
โดยโดย
เว้าหยอกพ่อแพทย์กับบ่าวคำไผว่าเพิ่นบ่ชวน
คือเฮือนตัวเองนี่เจ้าจะว่าซื้อพลังคือ
บ่บดรักของเพิ่นหรือบ่น่ะ
บ่เพิ่นเอาเงินให้นี่นี่
กลางเว้นเพิ่นจะกินหยังล่ะ
ยัง
บ่ยังอยู่ไหนยังอยู่
ยัง
สบายดี
สบายดีลาอยู่ใกล้เลยสวนนี่แล้วว่า
เขาผ่า
มาส่ง
ไปไป
ໄປເອົາ
ເຂົາຜ່າກະມ້ຽນ ຜ່າກະມ້ຽນ.
ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ບ່ອນເອົາໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນນະ
ໄປໄດ້ປ້າມື້ນີ້ ຫັນເຕີບແລ້ວບໍ່?
ໄຄໄດ້
ເຮັດກິນຫຍັງນະ?
ຊິແກງຂຽດ.
ເອີ ເອົາຂຽດມາໄດ້ໃສລະ?
ຈິໂກະເອົາມາໃຫ້ນີ້ ລູກນາງປາແຕວນີ້ເອົາມາໃຫ້. ເຮົາຂໍເງິນເດີປ້າ 10,000 ຊື້ຢາດູດ. ເອີ ໄດ້ວ່າ ຂຽດບັກຫຼາຍໜຶ່ງ.
ພີ່ ພີ່ເອີຍ ເອົາເຮັດກິນກັນເດີ.
ນັ້ນດອກ
ເຈົ້າເດ້ບາດນີ້
ບອກເລກເພິ່ນຢູ່ໜ້າບ້ານນີ້ ເພິ່ນຜູ້ຍັງຈອຍໆ ສູງໆ ນັ້ນ ຈອຍບໍ່ເສ ໂອ້ຍ ຊື່ຂ້ອຍນຶກວ່າມື້ນີ້ສອງຄຳ ເຈົ້າພັດຄຳແລ້ວ ຮູ້ຈະມາ
ແລ້ວບໍ່ຖືກບໍ່?
ແລ້ວບໍ່ໄດ້ບອກເລກໄທເດ້.
ເລກໄທບໍ່?
ເລກໄທເຫຼືອມັນອອກເລກມາ ເລກໄທເລກລາວ. ເພິ່ນມາບອກວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້ຊ້ຳວ່າ ບໍ່ໄດ້ຊື້.
ຂ້ອຍຊື້ຢູ່ ຊື້ 11 ແລ້ວມັນອອກ 12 ຊື້ນະ.
ຄືກັນເນາະ ອ້າຍຈະບອກ
ຮະ?
ອ້າຍຈະບອກ
ອ້າຍຂ້ອຍ
ອ້າຍຂີ້ນີ້.
ອ້າຍຂ້ອຍຜູ້ນີ້ນະ ອ້າຍຂ້ອຍລະມີຜູ້ໜຶ່ງຂັ້ນ ຂ້ອຍນະມີອ້າຍອີກຜູ້ໜຶ່ງ ລະຜູ້ນັ້ນນະເສຍ ແລ້ວຈັ່ງລາວ ແລ້ວລາວ ຂ້ອຍຈັ່ງເກີດ ລາວມີນ້ອງອີກຜູ້ໜຶ່ງມາຂັ້ນກັບຂ້ອຍນີ້. ຂ້ອຍນະເປັນຄົນກາງຜີ
ຄົນກາງຜີແບບດຽວກັບຂ້ອຍ.
ອ້າວ ນ້ອງກໍເສຍ ອ້າຍກໍເສຍ ຂ້ອຍນະ.
ເອີ ນັ້ນລະຄົນເບິ່ງ ຄົນເບິ່ງ ລາວຂຶ້ນມານີ້ຄົນເບິ່ງ.
ຜູ້ໃດ?
ເດ້
ອ້າຍຂ້ອຍແທ້ໆລະພຸ້ນນະ.
ເດ້ຜູ້ເວົ້າຫະ
ຜູ້ໃສ່ແວ່ນນະ.
ບໍ່ ນີ້ຜູ້ເວົ້ານີ້
ຜູ້ມັນນີ້
ຜູ້ນັ່ງເວົ້ານີ້.
ໂອ້ ບ່າວນີ້
ໄປຖາມເບົານີ້ນີ້.
ໃຊ້ອ້າຍນາຍນະ
ໄປແລ້ວ ເອົາຫຼານເພິ່ນໄປແລ້ວ.
ໄປຫຼິ້ນຢູ່ໃສລະ?
ໂອ້ ຕະຫຼາດເຮືອນເຈົ້າ.
ຄັນສົມມຸດລາວວ່າງລະ ຫຼານລາວນອນລະ ໃຫ້ລາວທາສີອັນບານປະຕູໃຫ້ແດ່ເດີ. ໃຫ້ລາວນັ້ນລະເປັນຜູ້ທາ.
ໂດຍ.
ທາ
ທາຢູ່ເທິງແມ່ ແມ່ເຂົາເຈົ້າມາ.
ເພິ່ນເວົ້າວ່າຊິຕັ້ງເສຍກ່ອນແລ້ວຈັ່ງທາ.
ບໍ່ ອັນນີ້ທາໄດ້
ທາກ່ອນ ທາກ່ອນ
ທາກ່ອນ.
ຄືບານປ່ອງຢ້ຽມກໍຕ້ອງທາກ່ອນ.
ອັນວົງກົບ
ຂ້ອຍທາແລ້ວ
ທານຳຫຼັງກໍໄດ້ ວົງກົບ.
ມັນອັນນັ້ນ ວ່າເວລາເຮົາໄຂ ມັນບໍ່ຄ່ອຍລະອຽດ ຂ້ອຍລອງແລ້ວ ແລ້ວມັນຢາກ
ເຈົ້າທາລຳດຽວ ມັນຫຼາຍລຳ ທາເບົາໆ ບາງໆ.
ອັນນັ້ນແລ້ວ ມັນບໍ່ລະອຽດ ຄັນເຮົາເອົາຂຶ້ນໄປລະທານະ ມັນຢາກຕິດ ຄັນເຮົາເຂົ້າຝາແລ້ວ ເຕັກມັນ ຄັນເຮົາບໍ່ມີແນວຕິດໄວ້ແລ້ວ ມັນຢາກທາຝາພຸ້ນ.
ແມ່ນນະ.
ເຢັນເອົານ້ຳຂ້ອຍເດີ ຕຳໄດ້ແມ່ ຕຳໝາກເຜັດກັບເຂົ້າເບືອ ເພິ່ນບໍ່ໜຶ່ງກໍຢາເຂົ້າ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາກິນເຂົ້າ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ ໄດ້ແລ້ວບໍ່ໄຂ່ໄກ່ມື້ນີ້?
ໄດ້ແລ້ວ ເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ແລ້ວ.
ພໍໄດ້ ກັບໝີ່ ພໍໄດ້ທອດໃຫ້ຊ້າງກິນ ຄັນມື້ບໍ່ມີອາຫານ.
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ເນາະ ປ້າວອນ.
ໂດຍ ບໍ່ມີແຕ່ເງິນ 50 ນີ້ຍັງແພງ.
ແພງໄວ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ດີແລ້ວ ແພງ
ຊອມເບິ່ງວ່າ ໃຜຊິມາຂາຍຂອງກິນ ດຽວຊິຊື້ກິນນະ.
ໂດຍ
ນັ້ນ
ຄ່ອຍເຮັດໄປ ຊ່າງກໍຊ່າງກໍອັນນັ້ນ ຫຼີເບິ່ງ ຂ້ອຍລົງໄປເບິ່ງຊ່າງກ່ອນເດີ.
ຊ່າງກໍຄ້າງຢູ່ແຫຼະ ກິນໄຂ່ກໍມີ ມື້ໃດກໍ
ຄັກແລ້ວ ກິນໄຂ່ກໍມີແລ້ວມັນຄັກ.
ເອົາເງິນນຳເພິ່ນຊື້ກັນ ຊື້ມາລະວ່າ ກ້າໄດ້
ນີ້ລະ ຄັກແລ້ວບັດນີ້ ອັນໂຕນີ້ລະ ເຮົາຕ້ອງໃສ່ອີກເສັ້ນໜຶ່ງເນາະ.
ໃສ່ບໍ່?
ໃສ່ ໃສ່ໂລດ.
ບໍ່ ຊິບໍ່ໃສ່ເດ້.
ບໍ່ ໃສ່ໂລດໂຕນີ້.
ໃສ່ແຮງດີ
ເພາະວ່າມັນຫຼາຍ ແຮງແຂງ.
ໃສ່ ມັນອັນນີ້ເຮົາໃສ່ແບບນີ້ ຍ້ອນເຮົາຕັ້ງປ່ອງອ່ຽມກໍຊື່. ປົກກະຕິນະ ເຮົາໃສ່ສີ່ນະໄດ້ ໃສ່ສີ່ອັນຄື ແມ່ນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ນະມັນ
ໃສ່ຄົບປ່ອງຢ້ຽມຫັ້ນ.
ແມ່ນ ໃສ່ໂລດ ໃສ່ໂລດ ໃສ່ມັນບໍ່ຢາກແໜ້ນໄດ໋. ໂຕນີ້ລະຫານເອົາໂລດ ໂຕນີ້ຈະໃສ່ເທົ່າໃດກັນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ຫານໂລດ
ສີ່ ແມ່ນ ໃສ່ສີ່ກໍໂອເຄແລ້ວ ສີ່ກໍໂອເຄແລ້ວ.
ຂອງເຮົາບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນປ່ອງຢ້ຽມເດ້.
ແມ່ນ
ເຮົາໃຫຍ່ ໃຫ້ມັນທໍ່ກັນໄປເລີຍນະ.
ແມ່ນໆໆ
ອັນນີ້ເຮົາກໍໃສ່ໄດ້ກໍດີ ຄັນເຮົາຊິບໍ່ ເຮົາຊິບໍ່ໜີບປ່ອງຢ້ຽມ ມັນບໍ່ຄັກຫັ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ດອກ ແບບນັ້ນ ມັນບໍ່ແໜ້ນ ເວລາໄຂ່ເຮົາອັດເດ້ຊະ.
ມີແຕ່ເຮົາໃສ່ໜີບ.
ຊິເອົາສະເພາະເງິນເດືອນມື້ນີ້ ເອົາບໍ່ຊ່າງ?
ເອົາແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ໂອເຄ ເອົາກໍເອົາ ໃຫ້ນະ.
ເອົາເງິນອາທິດເອົາເງິນ ມັນຈະໄດ້ຫຼາຍ
ນີ້ເດ້ ນີ້ ຕົວນີ້ນະ ຕົວໃດມັນໃຊ້ໄດ້ ເຮົາກໍເກັບໄວ້ໃຊ້. ຕົວນີ້ເພິ່ນຕັດອອກແລ້ວ ກໍເຫຼືອກໍບໍ່ເຫຼືອບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະອັນນະ ໄວ້ເຮັດຮາວຄັນໄດກໍໄດ້ ໃຊ້ປະໂຫຍດນະ. ເບິ່ງວ່າຄັກຢູ່ໄດ໋. ຫຼັງໃຫຍ່ ຫຼັງໃຫຍ່ ຍອມຮັບວ່າຫຼັງໃຫຍ່. ອັນນີ້ເບົາຫຼີແນະນຳໃຫ້ເພິ່ນທາເອງ. ເຮົາຊິບອກເອົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ວ່າຢ້ານເພິ່ນບໍ່ຮູ້ວ່າ ເພິ່ນ ຈະວ່າຫຍັງປ້າວອນ?
ຄ່ະ ມາແກ້ຂີ້ກຽດໃສ່ແລ້ວວ່າ
ນີ້ເດ້
ຄັນວ່າມັນມີ
ເບິ່ງເບົາຫຼີຊິຍ່າງອອກເບິ່ງໃກ້ໆ ເອີຍ ເພິ່ນເບິ່ງ ຮະ ປະໄວ້ບໍ່? ຊິປະໄວ້ບໍ່?
ບໍ່ປະ ບໍ່ມີໃຊ້ ທາງຄອບຄົວເພິ່ນຊິໂຈມຕີເດ້.
ເອີ ເອົາເບິດສອງແລ້ວ ກໍໄດ້ເອົາ ກໍເອົາເບິດສອງ.
ເອີ ກໍໄດ້ເອົາເບິດສອງ.
พอเดียว ผมไว้ผู้นั้นจึงได้หลายเอามาเดียว
เนาะ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาเบิดคู่มือก็ได้เอาคู่มือก็ได้
มีกินว่าข่อยมันบ่มีกินมีใช้
เราบ่มีพี่น้องเนาะเราก็ต้องได้เอาคู่มือ
เจ้าบ่เข้าใจบ่
ไผ
ป้าพอลุงถาม เพราะว่าอ้ายแล้วอ้ายแล้วยังมีน้องอยู่อ้ายแล้วตายแต่ยังได้เรานี่ น้องแล้วก็ตายคนกลางพีบ่เราจะบอกคนกลางพี
เราบ่เข้าใจบ่ว่าคนกลางผีแบบใด
เราบ่เข้าใจเราจะเฮาเข้าใจอยู่อธิบาย
อ้ายก็ตายน้องก็ตาย
เออนั่นคนกลางผี
กลางผีก็เลยนั่น
มีแต่ว่าให้ตั้งเส้นมึงก่อนแล้วเฮาฮู้ว่าเส้นน่ะมันขาดเท่าใดแล้วก็เฮามาเฮ็ดบันไดนะตัวนี้เฮ็ดหาบันได
เออเขาเห็นโมมัน
เฮ็ดหาบันได
เออแล้วก็เขามาคิดใส่เขาเสร็จ
เออแม่นเฮ็ดผนังลูกติ่งนะเดี๋ยวค่อยสิสั่งมาตั้งหากเนาะ
แม่นเขาจังสิสังเกตว่าเออมาประมาณใดอีกจังสิพอ
แม่นชั้นมันเสียเวลา
เสียเวลาเอามา
มีแต่ว่าตั้งตัวมันมีก่อนนี่
แต่มันแล้ว
เส้นนี่
ตั้งเส้นนี่
บางเทื่อมันก็เหลือบ่ได้แล้ว
นั่นน่ะ
ว่ามันสั่นสั่นเด้
นั่นอันนี้มันก็สิยาวแน่แต่นี่
ตั้งให้มันฮอดพุ่นแล้วนี่เนาะ
ตั้งฮอดข้อสองเทิง
เออเพราะว่าเฮาไว้ใส่อัดดิ
เออ
งามนะต้นเฮือนหลังนี่
แทนเรื่องมันก็ไปตามตัวนี้เลย
แม่นแล้วก็มาตีตัวนี้พร้อมนี่ตีความมานี้
นั่นน่ะ
ตีความกันนี่ก็
ตัวนี้มา
เฮ็ดเป็นดิ่ง
ศาสตร์มันเล็ก
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ใส่กันศาสตร์ข้างหน้าก็ใส่แล้วว่ะ
ใช่ก็ยังใส่ตัวนี้ก็สองแผ่นตีลงมาแล้ว
ก็โก้ปานห่านพุ่นน่ะ
งามบ่จะว่าคันเฮ็ดไปนะ
โอ้ว้าวมันสิได้เนาะเฮานี่เฮ้ย
หาบนเทียบยากแล้ว
โอ้ย
สีน่ะชื่อมาไว้เก็บงานแน่
กันศาสตร์เขาเอาเพียงนี้เนาะ
ตะมันลงโพดน่ะนะ
ลงโพดบ่
มันลงกับผนัง
แล้วว่าอันบ่ใส่แบบนี้บ่
ฮะ
แบบ
เออ อันนั้นบ่ใส่ก็ได้กันได้ไปนั่นก็คักคือกัน
เออก็ถูกบักคักแล้วบ่ล่ะ
เออเออเออ
ใส่ตัวนี้มาที่เด้อแล้วก็
เออแบบนั้นแหละมันจะงาม
แม่นว่าแล้วเขาก็มานี้มานี่
อืมโอเคโอเคคักอะไรกันแบบนั้น
ถ้าว่าอยากเห็นคัก
คัก
หรือว่าจะเอายาวมาเลยนี่ก็แล้วแต่
เพราะว่าก็จะตีลงมาแต่สองแผ่นเด้แล้วเขาก็ตีเจ้ยวันนี้ก็ได้เขาอัดตัวนี้ไว้เนาะ
เออ
เอาไปนั่นก็ได้ สร้างให้หุ่นจักคักเนาะนี่
เดี๋ยวเล่นว่ามักเนาะ
มักแล้วไผสิบ่มักงาม
เออมักแบบนี้
เนาะช่างจ้อยช่างจ้อยบ่มักงามบ่กินแล้วบ่เอ็มร้อยกินนี่
โดยกินแล้ว
โอ้แนวใดบ่พอให้แจ้งข่อยเด้อจะได้บ่พอนะเราต้องบอกกันแต่เนิ่นๆเพื่อเขาได้เตรียมการข่อยสั่งแล้วสั่งกะซีฮะสั่งเรียบร้อยถ้ามื้ออื่นหรือว่าตอนแรกเนี่ยล่ะเราสิเข้ามาส่งให้
แป้งเด้สามนั้นบ่พอเจ้าบอกข่อยบอกเพื่อน
บ่แล้วไว้ให้เจ้าลมให้แล้ว ไปสิใช่เนาะ
ตาปากแหละ
อ้าว ไว้
ปากต่อ
ไว้ให้เจ้าลุ่มโลดแหล้ว คักแล้วเนาะ
วางยาบ่ ช่างวางยา
เออ เอาลงมาอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ว่ามันมีจักสองแผ่นก็พอ ถ้าเราเห็นแบบนี้นะ
แม่น เอาให้มันคัก มันงาม
เห็นงามหั่นนะ
แม่นแม่น พอมันงาม
เห็นงาม
เบิ่งสิเอาเงินไว้ให้กระซ่างก่อน ค่อยสิไปเยี่ยมพี่น้องก่อน
เออ
อยู่ปากบ่อนี่นะ เพิ่นอยู่นะ เพิ่นมาหลายมื้อแล้ว
เออ
เพิ่นมาเฮ็ดกับ เพิ่นย้านผีย้านสางแล้ว
เออ
เบิดแล้วเงิน โอ้ย
<laughs> จักไปจักมาก็เบิดก็เป็นเนาะ
เอ้า ปันกันเด้อ
กันคือเก่า
แม่น ปันกันคือเก่า
โอ้ย ขอบคุณขอบใจ
โอ้ ขอบใจหลายๆ เอา พอได้แก้
พอได้แก้
เออ
แต่ละมื้อเนาะ
เอ้า โฮมไว้หลายมื้อก็
ได้หลาย
<laughs> หลาย
จักมื้อแล้วถ้าเจ้าเฮ็ดนี่ เฮาจะลง
เดี๋ยวห้าเลย ห้ามื้อนี้เด้
หกมื้อหรือห้ามื้อ
บ่ห้าก็
เฮาว่าหก
หกบ่
ประมาณ
หกมื้อนี้บ่
หกบ่ห้านี่แหละ
หกมื้อนี้ มันสิแม่น
โอ้ คันหกก็ได้ผู้ละ 900,000 นั่นน่ะ
แม่นบ่ ฮอดหกแล้วบ่
เนาะ
บ่ทัน
แม่น
หกหรือเจ็ด
ห้ามื้อ บ่ฮอดดอกเจ็ด บ่ห้าก็หกนี่แหละ
เออ
บ่หลุด บ่เกิน
คันให้คู่มื้อ ให้คู่มื้อแบบนี้น่ะ ข้อยผู้ให้เองก็บ่ตื่น มันเบิดเทื่อละน้อย
แม่น
ได้
แม่นแล้ว
คันให้วันเดียวมันตื่นน่ะ
โอ้
เออ
กูบ่หลายแท้เด้
แม่น เอ้า ขอบใจ ขอบใจ
เออ อยู่ดีมีแฮง
แม่น เอาไปนั่นล่ะ มีแต่ตั้งใส่รถ
เออ
ตั้งตามเสาแล้วก็ตั้งกลางอีกเด้อ เนาะ
เอานี่ละ
แม่น ให้มันแข็งเด้
มันแน่น ของหมู่นี้มันก็บ่ได้เบาปานใด
โอ้ บ่เบาดอกหมอนี่
แต่มีน้ำครึ่งนำ
แม่นแล้ว บ่ทางป่องเยี่ยมเพื่อเฮาอัดออกอัดเข้าเด้
โอ้
มัน
เฮาตีงเรื่อย
ตัวนี้คันบ่แน่นนี่มันอยากนั่น บานมันอยาก
แม่น ค่อยให้มันแน่นเลยตัวน่ะ มาตรฐานนะ
เออ นั่นละมาตรฐาน
งามแล้วก็มาตรฐาน
แม่น
เฮ็ดหยังก็ตาม
เฮ็ดให้มาตรฐาน
แม่น เอากลับได้บาดนี้
เออ อยู่ดี
ผู้เมียก็คุ้มไปบุญอยู่เดี๋ยวนี้
บุญสิอีก
บุญวันชาติเด้ ยังบ่แล้วอยู่ได้น่ะ ต้องได้พาเพิ่นไปได้ แต่ละศูนย์ได้น่ะ
ว้า
แม่เปิดหูเปิดตา 2-3 เดือนจึงได้ไปตีงขึ้น
มีเทื่อหนึ่งก็แม่นแหละ
แม่นแม่น
ก็บุญธาตุก็ดี
บุญธาตุย่านบ่ได้ไปดอกบุญธาตุนะ ไกลหลาย
คนละเดือน 3 ปีหน้า
แม่น กลับเด้อป้าวอนเด้อ
โดย โดย
โดย สบายดี สบายดี เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดจัก
นี่ปีนี้ฮ้อนนะ
เบิดจักตับแล้วช่างนี่ สองบ่ เออ แปดแผ่นแล้ว นี่นะ ເພື່ອຊິໄດ້ໃສ່ປະຕູນີ້ ເຮົາເຂົ້າຝາເຂົ້າຫຍັງແລ້ວ ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍອັນນີ້ເນາະ ບານປະຕູນະ.
ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນນອນໄວ້ຢູ່ໃນພຸ້ນ ຊັ້ນມັນບິດໄວ້ບັດນີ້.
ຊ່າງເພິ່ນໄດ້ ອັນຊ່າງເຮືອນ ເຈົ້າຂອງເຮືອນລາວໄດ້ນີ້ ໄວ້ນີ້
ນັ້ນແຫຼະ ຈະວ່າໃຫ້ເອົາໄປປະແຕ່ບ່ອນມັນລຽບໆຢູ່ໃນຫ້ອງນັ້ນ ກໍບໍ່ໄດ້ມີແຖວໃນ
ແລ້ວກໍເຕັງໄວ້ເນາະ.
ສາມເຮືອນໄດ້ໃຊ້ ຢູ່ຊັ້ນບິດແລ້ວນີ້.
ອັນນີ້ນະ ປະຕູນີ້ລະວັງມັນຕັ້ງໄວ້ນີ້ ມັນບໍ່ບິດບໍ່?
ບໍ່ຍັງແຫຼະ.
ເຈົ້າໄຂເຂົ້າໄວ້ແລ້ວໄປນອນໄວ້ຢູ່ພຸ້ນລະເຕັງໄວ້ເດີ.
ໄປນອນໄວ້ນະ.
ໃຊ່ລະ ມັນບິດ ຖ້າເຈົ້າເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້. ອັດທາງໜຶ່ງລະມັນເດ້ງທາງໜຶ່ງ. ເອົ້າ ບາດນີ້
ໄປເຫັນກໍບໍ່ໄດ້ມີແສງຄືວ່າງຢູ່ຫັ້ນນະ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄປສັ່ງເຄື່ອງອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງ ບິນນະ ເອົາມາລະ ນັ້ນນະ ໄວ້ໃສ່ບາດເດ້ ສັ່ງເຄື່ອງເປັນສີແນ່ ສີນະ ເຮົາຫິ້ວມາກ່ອນນະ 6,670,000 6,670,000 ນະ ວ່າເພິ່ນໄລ່ເປັນເງິນບາດ ແຕ່ວ່າເຮົາເປັນເງິນກີບມາແລ້ວ ເຮົາກໍໄດ້ຈ່າຍເພິ່ນເປັນກີບເນາະພີ່ນ້ອງ. ເລດກໍທຳມະດາຢູ່ 6,670,000 ທັງສີທັງນັອດ ນັອດຫ້າຖົງ ນັອດ. ຖາມເພິ່ນເດ້ວ່າເພິ່ນເທົ່າໃດລະ ເທົ່າໃດລະຄ່ານັອດ ເອີຍ ເທົ່າໃດມັນຊິພໍນະ ເຮົາຖາມເພິ່ນແລ້ວເຮົາກະເລີຍເອົາຕາມເພິ່ນ. ຫວຽດໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫວຽດນະ ພາສາຫວຽດນີ້. ບາງມື້ກໍຄັນເມຍເພິ່ນຢູ່ກັບເມຍເພິ່ນ ເມຍເພິ່ນໄປວຽກແລ້ວເພິ່ນກໍຂຽນເອງ ເພິ່ນຂຽນພາສາລາວບໍ່ເປັນບັດນີ້ ຂຽນຫວຽດໄດ້ເພິ່ນວ່າ. ເອົາ ຫວຽດກໍຂຽນໂລດແລ້ວ ຄິດວ່າໃນໃຈນະ ຫວຽດກໍຫວຽດນີ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນເມຍເພິ່ນຢູ່ ສ່ວນມາກມີແຕ່ເມຍເພິ່ນຂຽນ ເພິ່ນຂຽນຫວຽດບໍ່ເປັນ ເອີຍ ຂຽນລາວບໍ່ເປັນ ລະຢ້ານຄົນບໍ່ເຂົ້າໃຈເພິ່ນ. ເອົາ ໂອເຄ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດຂອບບຸນຂອບຄຸນເອື້ອຍຈູລີຫຼາຍໆເດີ ທີ່ໃຫ້ບ່າວລິເປັນສະພານບຸນໃຫ້. ຄວາມເຈັບຢ່າຊິໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເດີເອື້ອຍເດີ. ບ່າວແສນມາເອົາແລ້ວ ຜ້າກະຈາດນະ ຜ້າກະຈາດແລ້ວກະສັງກະສີເນາະ ຜ້າສັງກະສີກະເພິ່ນມາເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນແຊັດບອກບ່າວລິແລ້ວ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງ ບັດນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ.